แน่นอนครับ ช่วงของของกินนะครับ เรายังดำเนินเกี่ยวกับตำนานของอาหารที่คู่เมืองนะครับ เรื่องของของกินของเมืองที่มีอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี และบางร้านก็เป็นร้านที่ผู้คนยังไปหลั่งไหลไปหารับประทาน บางร้านก็อยู่ตามสถานที่ต่างๆที่คนท้องถิ่นรู้จักนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งคือร้านก๋วยเตี๋ยวป้ารัตน์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันว่าความโดดเด่นของเขานั้นมีอะไร อัตลักษณ์เอกลักษณ์ของเขาคืออะไร ซึ่งอยู่มาได้ถึง สี่สิบ ปีนะครับ ติดตามไปและดูความอร่อยในรายการทีวีของเราครับผม
ร้านก๋วยเตี๋ยวป้ารัตน์ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทางไปวัดอรัญญิกถนนพญาเสือตัดกับถนนราชมโนร้านป้ารัตน์ได้เปิดให้บริการมาแล้วร่วม สี่สิบ ปีซึ่งตัวป้ารัตน์เองอายุ หกสิบหก ปี และมีบุตรด้วยกันสามคน คนโตเป็นผู้หญิง ชื่อคุณไก่ คนรองคุณเป็ด คนเล็ก คุณห่านซึ่งได้ร่วมช่วยกันในแต่ละวันในการเตรียมข้าวเตรียมของและเปิดทำการเวลา สิบนาฬิกา ป้ารัตน์จะบอกว่า บ่ายสองหรือ สิบสี่นาฬิกาจะค่อยๆเก็บและปิดร้านเป็นอย่างนี้ทุกครั้งจะหมดหรือไม่หมดไม่เป็นอะไร
มาอีกทีนึงมาบ่ายหมด
ป้ารัตน์ได้ทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำซึ่งเป็นเอกลักษณ์และมีถั่วและพริกซึ่งคั่วเองทำเองทั้งสิ้น และยังเน้นในเรื่องของก๋วยเตี๋ยวต้มยำซึ่ง บางท่านอาจสั่งแล้วไม่จำเป็นต้องปรุงเลยก็ได้ บางท่านชอบหมี่เหลืองเส้นเล็กหรือจะสั่งพิเศษชามละสามสิบบาทและยังมีไอศครีมโบราณซึ่งหอมมีเครื่องให้ใส่เช่นถั่วแดง ลูกจาก มันและยัง เพิ่มในส่วนของบริการในช่วงนี้คือเย็นตาโฟซึ่งน้องคนเล็กได้ทำขึ้น นั่นคือคุณห่าน เอกลักษณ์มากมายของร้านป้ารัตน์คือการได้พูดได้พบปะได้คุยกันได้รู้ว่าลูกค้าคนนี้ชอบหวานหรือลูกค้าคนนี้ ไม่ใส่พริกหรือน้ำตาลหรือถั่วส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเก่าแก่ที่รับประทานกันมาเนิ่นนาน ป้ารัตน์ได้เล่าว่าขายมาตั้งแต่สมัยบางคนยังเป็นเด็กอยู่ซึ่งเป็นนักเรียนมารับประทาน เมื่อโตแล้วได้นำลูกหลานมาในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะมาแวะรับประทานหรือมาจากต่างจังหวัดก็จะมาแวะรับประทานทำให้ลูกค้าของป้ารัตน์นั้นมีความหลากหลายส่วนใหญ่ที่รายการไปเห็นก็จะเป็นข้าราชการคุณครูและคนในเมืองที่คุ้นๆตากันทั้งนั้นป้ารัตน์มีเอกลักษณ์ของป้ารัตน์เองคือการยิ้มแย้มแจ่มใสแม้จะมีโรคภัยตามช่วงอายุของคนสูงวัยซึ่งอายุ หกสิบหก ปีแต่ยังเข้มแข็ง อัตลักษณ์ที่สุดยอดของป้ารัตคือเมื่อลูกค้ามากันเยอะๆป้ารัตสามารถลวกตะกร้อเส้นก๋วยเตี๋ยวได้ที ห้าหก ตะกร้อด้วยกัน และยังจำได้ว่าใครรับประทานยังไง ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุย นี่คือสุดยอดของร้านก๋วยเตี๋ยว ซึ่งหาได้ยากในเมืองพิษณุโลก ส่วนใหญ่แล้ว ร้านอย่างนี้จะมีกับคนเก่าแก่ที่มีอารมณ์หน้าตาสดใส หลายๆร้านที่ยังอยู่มา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีขึ้นไป จะมีลักษณะคล้ายกัน และป้ารัตยังดีใจที่ได้ขายก๋วยเตี๋ยว และได้มีทายาทผู้สืบทอดมาช่วยด้วยหัวใจบริการอย่างแท้จริง ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย ซึ่งเป็นข้อดีของป้ารัตไม่ต้องจ้างลูกจ้าง แต่ได้ลูกที่มาช่วยหัวใจด้านบริการ และสืบทอดนิสัยของป้ารัตไปอย่างชัดเจน นี่คือร้านป้ารัตร้านก๋วยเตี๋ยวที่น่าสนใจที่อยากแนะนำให้ท่านผู้ชมได้แวะไปรับประทาน ขับรถไปที่สี่แยกประตูมอนข้ามทางรถไฟ ผ่านโรงเรียนผดุงราษฎร์เลยสี่แยกข้าวมันไก่พังกีซ้ายมือประมาณไม่ถึงสิบเมตร ตรงหัวมุมทางเข้าหมู่บ้านจะมีร้านเล็กๆ เขียนว่าป้ารัตไปสักประมาณสี่โมงเช้าหรือสิบนาฬิกา ท่านจะได้กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆสดชื่นในยามอาหารเที่ยง และได้พูดคุยกับป้ารัตคนเก่งที่อยู่คู่เมืองพิษณุโลกเป็นตำนานก๋วยเตี๋ยวป้ารัตทางไปวัดอรัญญิก ทางรายการขอให้เป็นก๋วยเตี๋ยวในตำนาน
สี่สิบสี่สิบปีแล้วนะฮะ
คู่เมืองพิษณุโลก
สี่สิบปีแล้วนะ
ประมาณสี่สิบ
ย้ายมาฝั่งนี้กี่ปีฮะ
ฮะ
ย้ายมาฝั่งนี้กี่ปี
อยู่ต้นเลยก็สองแปดเพราะมันปลายสองเจ็ด
อืม
ปลายสองเจ็ดมาก็ตีเป็นสองแปด
เราก็ย้ายมาฝั่งนี้
อ่าจะอยู่ฝั่งเนี้ย
สองแปดสองเจ็ด
ก็ตอนตอนมามันก็ประมาณ
โอ้ความจำดีนะ
หลายปีอ่ะ
ครับ
ของหนูแบบพี่รัต
ค่ะเกาเหลา
เกาเหลาต้มยำสองพิเศษแยกน้ำแล้วก็มีเหลืองไม่ผัก
เกาเหลานี่ก็ เล็กสี่เหรอฮะ
เอ็กสี่แม่บ้าน
ไม่ต้องกลัวไม่มีทายาทเนาะสามคนอยู่ครบเลย
สามคน
มีเหลืองใส่ผักนะแม่อันเนี้ยนะ
แต่ผักยำยำทั้งหมดเลย
ยำแดงนะ
ยำทั้งหมด ไม่รู้ไม่ยำ
ไอเดียป้าเองอะฮะที่ตั้งชื่อลูกอะ
คะ คะ
ใคร คุณพ่อหรือคุณป้าคุณพ่อเหรอ
พ่อเขา คุณพ่อ
ไก่เป็ดห่านเนี่ยนะฮะ
คุณพ่อ
ไอ้ที่ไม่ใส่ผักนี่น้ำมันเจียวได้เนาะ
ได้ได้หมดแต่ไม่ใส่ผัก
ไม่ใส่ผักอย่างเดียวของเมื่อกี้ไม่เอาเลย
ไม่เอา
ไอเย็นตาโฟนี่นานนะครับ
สามสองสามเดือนครับพี่
สองสามเดือนแล้วดีไหม
มาเริ่ม ก็พอได้พอได้พออยู่ได้
เพราะว่าไม่ต้องไปเช่าที่ไม่ต้องเช่า
มันจะเน้นตอนเที่ยงใช่ไหม
ครับเป็นประมาณช่วงห้าโมงครึ่งไปแล้วครับ
เจอของของคุณป้านี่พูดถูกไม่ต้องไปเช่า เพราะคนที่เข้ามาแล้วอยู่ไม่ได้พวกใหม่ๆ
นั่นแหละก็ไปอยู่ที่ไปขายอยู่ชินราชไง
ไปไปเช่ากัน
แต่มันก็ไม่แน่
ครับเห็นแล้วก็ลองไปแวะเวียนไปรับประทานกันนะครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลหลังจากออกจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจากสี่แยกประตูมอญตรงข้ามทางรถไฟไป นะครับก็ไปถึงทางตัดระหว่างถนนพญาเสือกับถนนราชมนูนะครับก็ทางซ้ายมือจะเป็นร้านที่อยู่มุมเล็กๆนะครับตรงนี้ก็มีเย็นตาโฟเพิ่มไปด้วยนะครับก็พอได้ดูและก็ผมเองนี่ก็ชิมอยู่เป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านได้ลิ้มรสความอร่อยกับความเป็น มี กันเองของป้ารัตน์กับลูกๆทั้งสามคนนะครับยังไงก็แวะเวียนกันไปนะครับ